สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลนะครับ ไก่ที่จะชนกันในวันเสาร์ที่ 22 มีนาคม 68 นี้นะครับ ที่สนามไก่ทองอินเตอร์ลุมพินีอีสานขอนแก่นนะครับ ระหว่างอวังพยัคฆ์นะครับ พบกับซอสนันฟาร์มชิงเงินรางวัลกันถึง4,400,000 บาทนะครับกำหนดชนกัน 6 ยกไก่คู่นี้ก็เป็นพม่าปะทะเชิงนะครับ มาฟังข้อมูลทางด้านสอสนันฟาร์มไก่ชื่อเจ้าเพชรแดงนะครับ ไก่ตัวนี้เป็นไก่ที่ทีมงานพรรคพวกนะครับ เอามาฝากผสม พ่อเป็นลูกชายเจ้าเยียสนันบวกบิ๊กกัมแม่เป็นสายยกคิรีมูสดำนะครับแบ็กแมนโรนัลโดนะครับสถิติ7ไฟต์นะครับชนะเชิงมาตลอดนะครับล่าสุด1,100,000ที่สนามไก่ทองอินเตอร์ชนในนามมาลัย9นะครับชนะมาในยกที่4นะครับ แล้วไฟต์ก่อนจะถ่ายนะครับ2,200,000 บาทเสมอมาแบบเป็นต่อขาดที่สนามไก่ทองเหมือนกันนะครับ พอถ่ายเต็มซ้อมไล่เรือไล่แข็งอยู่ที่ซุ้มนะครับแล้วออกไปไล่ บ่อนชมรมนะครับชนะมายกกว่านะครับอีกไฟก็ 220,000 บาทนะครับชนะ2ยกกว่านะครับชนะมาแบบสวยเลยนะครับ แล้วไฟล่าสุด ที่ไปเจอกับเจ้าฉลามดำของตอสิริมงคลชัยฟาร์มสังกัดเพชรน้ำโชคนะครับชน4,400,000 บาทเสมอกันมาแบบสนุก มันเลยทีเดียวนะครับสไตล์เชิงชนของเจ้าเพชรแดงนะครับเป็นไก่พม่าตีเชิงนะครับถ้าอึดอัดมีวิ่งออก เข้าปีกเปิดปีกหนีนะครับ แล้วบิดตีเอี้ยวตีนะครับมีแข้งหน้าปากไวแข้งดีตีเจ็บมากเลยนะครับ แล้วมาฟังข้อมูลทางด้านอวังพยัคฆ์ไก่ชื่อเจ้าเอ็ม150นะครับไก่ตัวนี้เป็นไก่ที่ทีมงานจังหวัดเลยส่งมาให้เลี้ยงอยู่ที่นครไทยนะครับพอได้ตัวมาก็มา จับมาเช็คเตะเช็คครั้งแรกนะครับไก่ ตีเข้าตีดำดีมากครับตีเข้าตีดำตีนอนดีมากเลย เขาบอกว่าเป็นสายของสามเอี่ยวนะครับคนเพาะที่จังหวัดเลยบอกมาสถิติตอนหนุ่มนะครับ6ไฟนะครับพอถ่ายเต็มก็ไล่เรือไล่แข็งจนหมดเรือก็ออกมาติดชน ในไฟนี้เลยนะครับสไตล์เชิงชนของเจ้า M150 นะครับเป็นไก่ประกบกัดตีหลังตีเข้าตีดำตีจุกตีนอนนะครับสไตล์สามเอี่ยวนะครับ ตอนเปรียบกันไก่คู่นี้ก็เป็นไก่คู่ชนกันเลยนะครับพม่าจะได้รอยชนนิดๆนะครับน้ำหนักอยู่ตัวเชิงนะครับต่อพม่าสอสันฟาร์ม 1,400 กับ 4นะครับ และตัวเชิงของอวังพยัคฆ์นะครับ 1,600 กับ 6นะครับเขาเอาน้ำหนักไปถัวนะครับ อันนี้ก็ข้อมูลคร่าวๆทั้ง2ตัวนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆและข้อมูลดีๆนะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ